เดี๋ยวเมื่อกี้กระตุก กระตุกบ่แห้งมาเลยครับคันนี้ครับ ติดบ่ อ่าตัวบ่ใหญ่แล้วเพราะว่ามันกระตุกบ่แห้งมันกระตุกตึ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 ก ค่อยๆเมื่อกี้นี่ ครับบ่ครับ เฮ้ยปลาใส่ไป อ๋อปลาเข้ม ได้อยู่ได้อยู่ ใส่นี่ถือว่าโอเค มาหน่อยเอ คันน้อยหลายกับปล่อยครับร้อย อืมน้อยหลายกับปล่อย นะครับ รอบนี้ก็ ปั่นเงียน้ำกับพ่ท่านครับ <laughs> พากินเวทดีครับ <laughs> เออ เนี่ยครับมือกล่อง <laughs> มือกล่องเขาเรียบร้อย <laughs> โยนลงไปอีกครับนี่ปิ้ว หัวละเกือบขามฟัง โอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้ได้หลายเลยตัวนี้ เกือบขามฟัง ครับอยู่ทางคุณก็ ปลาขึ้นดีครับริมฟังเป็นเต่าแหมาลง มื้อนี้บ่ได้เอาแหมานำครับมื้อนี้ ตกปลาอย่างเดียวครับ แหแหบ่บ่ได้เตรียมพร้อมมาเลยมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ ตั้งใจกับเบ็ดอย่างเดียวครับมื้อนี้ <laughs> เบ็ดอย่างเดียวเลย เอามาจะขั้นมา หกขั้นหกขั้นลงได้สี่ขั้นอีกสองขั้นปั่นลงน้ำบ่ทันครับ ปั่นปั่นเงียน้ำบ่ทัน เมื่อกี้ขั้นแดงกระตุกตึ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 กเลยเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ขั้นแดงครับ กระตุก กระตุกว่าแห้งวันไหน เฮ้ยติดอยู่ติดอยู่ นะมามาแล้วครับกำลังหลากมา มาลุ้นครับว่า โต เฮ้ย นะใส่หน่อย <laughs> ใส่ดีจังเลย
ให้เขาเข้ม
ใส่ปลาเค็มป่ะ อืม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อืม มันกระตุกว่าแห้งมันกระตุกค่อยๆหนึ่งตึกตึก อืม ครับ กระตุกแล้วมั้ง เอาลองขึ้นเอาเบิ้ง กระตุกค่อยๆ คือบ่
เฮ้ยจริง
ติดอยืนบ่ เฮ้ย เว้ย <laughs> ไม่ไม่ <laughs> ไม่ไม่
เออมีของแท้
ฮะ
มีของแท้
อันนี้คืออันบ่เออคือ อันนี้กระตุกบ่แห้งนี่กระตุกค่อยๆกัน กระตุกค่อยๆ
ว่าอะไร
อ่ะ
เป็นเยอะ
ตัวตึงยืนบ่
เยอะ
ตึงตึง นั่นดิ อ๋อใส่ปลาเค็ม <laughs>
อ่า
ใส่ปลาเค็มครับใส่ปลาเค็ม มาอีกหนึ่งตัว
หมอคางดำ
หมอข้างดำบ่ โอ้ยดีแม่นี่ดีข้างดำ ครับ ลากขึ้นมาสามขั้นครับติดสองเหลือสามไปเหลือ ติดติดสองบ่ติดหนึ่ง โอเค
นี่ไม่ได้กินเลย
ฮะ เอาขึ้นเบื้องมันกระตุกหน่อยนึงอยู่ ฮะ โมแน่นอน โมแน่เด้อาจจะติดแล้วก็ได้ แต่คือบ่ ฮะ ติดเซ่บ่ ว่าอยู่มันเห็นมันกระตุกค่อยๆหนึ่งนะจนเสือกย่อน
อ่า
อ๋อ <laughs> ใบไม้
มันดีเลย
<laughs> เรียบร้อยครับใบไม้ครับอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเข้าว่ากัน ไม่ ตัวใหญ่ว่ะว้ายตัวใหญ่รอบรอบนี้เปิด มาแล้วมาแล้วครับ
เอาเร็ว
โอ้
อู้
<laughs> นี่รอบนี้ไปเลย
แน่นอนเลย
ได้ราคา
มัน
มึงจะบอกว่าคางดำอ่ะ
เว้ยข้างดำยังไม่ฉีดตัวใหญ่วันนี้ <laughs> ปลานิ่นนี่
นะ
<laughs> ปลานิ่น
เอาโชว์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 ซะหน่อย
นี่
นี่
โตใหญ่ครับโตใหญ่
ก็ธรรมดาครับก็ธรรมดา
โอ้ยปลาสวายหมายตก กระตุกซะเบ็ด หลุดเลย
เนอะ
เดี๋ยวพี่จับก่อน
อืม
อ่า
นะ นี่ครับรุ่นฝ่ามือ
ไงครับ รุ่นฝ่ามือ
อืม
เรารอคอย
ไซส์กับ
วันนี้เราพลาดนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาแหมานะพี่
ไซส์นี้มานานแล้ว
ไซส์ไซส์กับเกือบครึ่งโล อืม
เราหวานได้นะเขาเอาเหมือน
มันบ่ได้เอาแหมา
เออ
เอาขอเห็นเจ้าถือมาอยู่
บ่เด้บ่ได้ถือมา
ถือมา
บ่บ่
อ๋อ ว่าไปถือมา
วันนี้ บ่ได้เอาแหมา วันนี้มื้อนี้เฮากลับมา ตกปลาครับมื้อนี้เบ็ดพึ่งลงครับเบ็ด พึ่งลงฝนตกไปปล่อยครับมื้อนี้ เอาได้ตัวนึงแล้ววะ
โอ้ได้ป่ะ
โอ้ได้